สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเรายังอยู่ในเนื้อหนังร่างกายตอนนี้เป็นตอนที่2ครับ EP 2ครับ เมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งระหว่างเนื้อหนังกับวิญญาณ นะครับซึ่งเป็นประสบการณ์ของเราทั้งหลายทุกคนที่เริ่มต้นชีวิตฝ่ายวิญญาณด้วยการรับเอาพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งเป็นถ้อยคำที่ให้ชีวิต แต่เมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าประกอบกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะใช้พระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นความจริงของพระองค์นั้นบางครั้งพี่น้องครับมันก็เกิดความขัดแย้งระหว่างเนื้อหนังที่มีความหมายถึง ฝ่ายโลกนะครับ หรือความบาปหรือแม้กระทั่งชีวิตเก่าๆนะครับที่เราเคยมีมาฉะนั้นความขัดแย้งตรงนี้ครับบางครั้งก็ยาวนานบางครั้งก็สั้นนะครับแต่นี่คือจุดเริ่มต้นของวินัยฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนที่บังเกิดใหม่นะครับเขาก็ต้องฝ่าฟันเขาต้องพบกับอุปสรรคเขาต้องพบกับเชื้อโรคบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ เมื่อเราเข้าใจอย่างถูกต้องแล้วเราจะมีวินัยฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นกิจกรรมที่ถูกทดสอบด้วยเวลาครับอย่าลืมครับพี่น้องครับการมีวินัยนี้คำว่าวินัยจะถูกทดสอบด้วยเวลาซึ่งบรรดาคนที่เป็นผู้เชื่อใหม่นะครับรับหน้าที่ที่จะอนุญาตให้วิญญาณของเขานั้นมีอำนาจปกครองตัวตนในร่างกายของเขามากยิ่งขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าอะไรก็ตามนี้ที่พระวิญญาณที่อยู่ในเรานะครับขยายอาณาเขตของพระองค์ขยายอาณาจักรของพระองค์เข้ามาในร่างกายของเราทุกส่วนเราก็จะเป็นผู้ที่ถวายตัวกับพระเจ้าในทุกๆส่วนของร่างกายของชีวิตของเราทุกๆอวัยวะในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นพี่น้องเมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้นะครับ อยู่ที่เราครับเราจะยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์กระทำพระราชกิจของพระองค์หรือกระทำกิจของพระองค์ซึ่งหมายถึงอำนาจปกครองตัวเรา นะครับร่างกายของเรามากยิ่งขึ้นหรือเปล่า พี่น้องครับ และถ้าหากว่าเรานะครับยอมให้หรืออนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับมีอำนาจปกครองตัวเรา ชีวิตของเราก็จะบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ หนทางแห่งอาณาจักรของพระเจ้าก็จะเกิดขึ้นในนิสัยบาปเก่าๆซึ่งฝังแน่นจะค่อยๆถูกรื้อออกมานะฝังแน่นอยู่ในเนื้อหนังร่างกายของเราจะถูกรื้อออกมาแล้วทำการชำระครับรากขมขื่นที่สำหรับบางคนบางท่านนั้นฝังอยู่ในตัวเองเป็นสิบสิบปีนะครับไม่เคยเอาออกเลยด้านมืดของชีวิตความบาปที่คุณยังหลุดไม่ได้เมื่อเรายอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มีอำนาจปกครองเรามากยิ่งขึ้นเราจะรับการชำระเราจะรับการเติมเต็มเราจะรับการหยิบยกและถอน ความบาปต่างๆเหล่านั้นออกไปครับ พี่น้องครับ ดังนั้น เมื่อเราจะก้าวย่างสำคัญของการไปถึงพระเจ้าเราจะต้องเข้าใจเนื้อหนังของเรา เราจะพูดถึงด้านดีเกี่ยวกับเนื้อหนังนะครับแท้จริงแล้วผมได้เคยบอกไปเมื่อครั้งที่แล้วแล้วบอกว่าเนื้อหนังคำว่าเนื้อหนังนั้นเป็นคำกลางๆครับถ้าเราใช้เนื้อหนังไปในการตอบสนองต่อตัณหา ตอบสนองต่อการยั่วยวน ของโลก การทดลองทดสอบหรือการล่อลวงของมารซาตาน ร่างกายของเราก็กลายเป็นเนื้อหนังในเชิงที่ไม่ดี ฉะนั้นเนื้อหนัง เป็นเรื่องที่ถูกเข้าใจผิดและถูกกล่าวหาอย่างไม่ถูกต้องแท้จริงแล้วเนื้อหนังเป็นคำกลางๆครับแต่ถ้าเนื้อหนังเราไปฝักใฝ่ฝ่ายต่ำหรือฝ่ายบาปนั้นเนื้อหนังเราก็เป็นอะไรที่ไม่ดีไปแล้ว ฉะนั้นเมื่อพระคัมภีร์ใช้คำว่าเนื้อหนัง จริงๆแล้วไม่ได้หมายถึงเพียงแก่นสารทางกายภาพที่เป็นองค์ประกอบของร่างกายเท่านั้นบางครั้งคำคำนี้นะครับถูกใช้ให้มีความหมายที่ครับเนื้อ นะครับเพื่อจำแนกให้รู้ว่าเป็นวัตถุนะครับเป็น physical ที่ถูกกระทำซึ่งอาจจะถูกชำแหละหรือบริโภคได้ นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเนื้อนะครับหรือหนังนะครับก็คือเป็นเนื้อของสัตว์นะครับเนื้อของสัตว์ที่ถูกถวายเป็นเครื่องบูชาก็ได้เหมือนกันนะครับในอพยพบทที่12นะครับเลวีติบทที่7อย่างนี้เป็นต้น นะครับแต่พี่น้องครับคำว่าเนื้อหนังที่พระคัมภีร์กล่าวถึงโดยทั่วไปมีความหมายในลักษณะของผู้กระทำนะครับผู้กระทำซึ่งเป็นพลังอำนาจหรือขนาดของพลังอำนาจเฉพาะบางอย่างครับที่ฝังแน่นอยู่ในร่างกายของมนุษย์ ร่างกายของสิ่งมีชีวิต นะครับซึ่งมีความสามารถหรือมีแนวโน้มที่จะกระทำหรือประพฤติออกมาเป็นบางสิ่งบางอย่างได้จะทำบางสิ่งบางอย่างได้ครับ ฉะนั้นนะครับ พระคัมภีร์ก็บันทึกไว้นะครับเกี่ยวกับสัตว์ครับบรรดาสัตว์ที่มีลมปราณ ก็เข้าไปในนาวากับโนอาห์เป็นคู่คู่ สัตว์ทั้งหลายที่เข้าไปนั้นมีทั้งตัวผู้ตัวเมียทุกอย่างต่างก็เข้าไปตามที่พระเจ้าทรงบัญชา แล้วพระเจ้าก็ปิดประตูนาวาเสียเห็นไหมครับ สัตว์ที่มีลมปราณเห็นไหมครับสัตว์ที่มีชีวิตนะครับ และนอกจากนั้นนะครับสดุดีบทที่56ข้อ4บอกว่าข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัวเนื้อหนังจะกระทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้เล่า นะครับ พระคัมภีร์ต่างๆเนี่ยนะครับตอนต่างๆเหล่านี้อธิบายให้เห็นถึงความหมายพื้นฐานของว่าเนื้อหนัง พระคัมภีร์ไม่ได้ตั้งสมมติฐานไว้ล่วงหน้าว่าเนื้อหนังเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายโดยกำเนิด แต่ถึงแม้ว่าเนื้อหนังจะมีพลังอำนาจจำกัดครับเพราะอะไรครับจะต้องรับการสนับสนุนจากพระเจ้าโดยตรง ตรงนี้เองครับทำให้เรารู้ว่า เนื้อหนังที่เราจะคุยกันจะพิจารณากันนะครับก็คือเราจะต้องไม่ให้เกิดความโน้มเอียงว่าเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับ เนื้อหนังที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานั้นไม่ชั่วร้ายร่างกายของมนุษย์ที่สร้างขึ้นมาก็ไม่ชั่วร้ายแต่เนื้อหนังและร่างกายนี่แหละครับมันสามารถโน้มเอียงต่อการกระทำและความจำกัดของพลัง อำนาจอิสระของตน นั่นคือสิ่งที่เนื้อหนังสามารถทำและไม่สามารถทำ พี่น้องฟังแล้วงงไหมครับ ประเด็นของผมก็คือว่า เรามีความโน้มเอียงครับ เนื้อหนังของเราร่างกายของเรามีความโน้มเอียงต่อการกระทำ และเรามีความจำกัด เช่นเดียวกัน เราสามารถมีอิสระได้แต่ภายในอิสระนั้นก็มีความจำกัดครับ ฉะนั้นความสามารถในการกระทำใดๆสิ่งใดๆ ก็มีขีดจำกัดสำหรับเนื้อหนังร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเรานั้นเนื่องจากเรามีสมองที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา พระเจ้าสร้างขึ้นมาเราก็มีสติปัญญา เราก็สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆได้ ในด้านสังคม เราก็มีความสามารถในการทำอย่างนี้เพื่อพระเจ้าก็ได้และเราใช้ ร่างกายของเราในการทำสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ ฉะนั้นพี่น้องครับเนื้อหนังนี้จึงเป็นสนามรบ นะครับเป็นจุดรวม ของความชั่วร้ายก็ได้เป็นศูนย์รวมของความชอบธรรมก็ได้ พี่น้องครับเราขึ้นอยู่กับว่าเราให้พื้นที่ เนื้อหนังของเราร่างกายของเรานั้น อยู่กับใคร ถ้าอยู่กับพระเจ้า เราก็มีเนื้อหนังที่ถวายเกียรติพระเจ้าเราก็ใช้อวัยวะของเราในการรับใช้พระเจ้า แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาเนื้อหนังไปฝักใฝ่อยู่กับโลกฝักใฝ่อยู่กับสิ่งที่ชั่วร้ายฝักใฝ่อยู่กับมารซาตานแน่นอนครับ เนื้อหนังของเราจะต้องถูกทำลายไปในที่สุด เพราะอะไรครับเพราะว่าความตายและค่าจ้างของความบาปนั่นเอง และแม้ว่าเราจะในที่สุดแล้วจะเป็นขึ้นจากความตายในวันสุดท้ายรับการพิพากษาแล้วพี่น้องครับเนื้อหนังของเราก็จะถูกตัดขาดจากพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจ ในขณะที่ร่างกายเนื้อหนังของเราที่เป็นคริสเตียนเรารับเชื่อพระเจ้าเรากลับใจใหม่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราก็จะมีเนื้อหนังใหม่เป็นกายวิญญาณเป็นกายทิพย์ครับ และเนื้อหนังนี้เองร่างกายของเรานี้เองก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไป เราก็จะอยู่กับพระองค์ตลอดไปเป็นนิจครับ นั่นคือพระวจนะของพระเจ้าและความจริงของพระเจ้า ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนื้อหนังร่างกายของข้าพงษ์ทั้งหลาย ให้เป็นของถวายแด่พระองค์ เมื่อข้าพงษ์หลายยอมให้พระองค์ได้ทรงใช้และเปลี่ยนแปลง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงษ์หลายนั้นจะมีคำอธิษฐานที่เหมือนกันในวันนี้คือขอเปลี่ยนแปลงและใช้ร่างกาย เนื้อหนังของข้าพงษ์ทั้งหลายให้เป็นประโยชน์ให้เป็นที่ที่พระองค์ทรงพอพระทัย และให้ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์เพื่อที่ข้าพงษ์หลายจะเป็นภาชนะที่บริสุทธิ์ที่พระเจ้าทรงใช้ได้เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าและเพื่อทำการของพระองค์ที่สำคัญ ที่พระองค์ทรงเรียกต่อไป จึงอธิษฐานกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เมื่อเดินทางจากโลกนี้ไปนาบัลลังก์ ข้ายังคงควรต้องทำเช่นไร เดินทางไป ด้วยใจยึดมั่นในกางเขน ด้วยความเชื่อจึงรอดพ้นความตาย เมื่อเดินทางจากโลกนี้ไปนาบัลลังก์ ลำพังข้าคงไม่อาจรอดบาป ความรักแท้โอบข้าไว้ไปสู่บัลลังก์ ด้วยความเชื่อจึงรอดพ้นความตาย ข้าไม่อาจรอดพ้นได้โดยกำลัง หากไม่มีพระโลหิตพระเยซู ข้าไม่อาจรอดพ้นได้โดยกำลัง หากไม่มีพระโลหิตพระเยซู พระโลหิตบนกางเขน ช่วยข้าได้ด้วยความรัก นี่คือความรักเดียวที่เที่ยงแท้ พระโลหิตบนกางเขน เติมเต็มข้าด้วยความรัก นมัสการด้วยใจ บูชา เมื่อเดินทางจากโลกนี้ไปนาบัลลังก์ ข้ายังคงควรต้องทำเช่นไร เดินทางไป ด้วยใจยึดมั่นในกางเข น ด้วยความเชื่อจึงรอดพ้นความตาย เมื่อเดินทางจากโลกนี้ไปนาบัลลังก์ ลำพังข้าคงไม่อาจรอดบาป ความรักแท้โอบข้าไว้ไปสู่บัลลังก์ ด้วยความเชื่อจึงรอดพ้นความตาย ข้าไม่อาจรอดพ้นได้โดยกำลัง หากไม่มีพระโลหิตพระเยซู ข้าไม่อาจรอดพ้นได้โดยกำลัง หากไม่มีพระโลหิตพระเยซู พระโลหิตบนกางเขน ช่วยข้าได้ด้วยความรัก นี่คือความรักเดียวที่เที่ยงแท้ พระโลหิตบนกางเขน เติมเต็มข้าด้วยความรัก นมัสการด้วยใจ บูชา พระโลหิตบนกางเขน ช่วยข้าได้ด้วยความรัก นี่คือความรักเดียวที่ เที่ยงแท้ พระโลหิตบนกางเขน เติมเต็มค่าด้วยความรัก นมัสการด้วยใจ บูชา